มา
ได้กูพูดกันดิ
3 2 1 Action ก็อยู่กับผมพบเกมเมอร์ TH นะครับ ก็ไม่ อยู่กับคนเดิมนะครับ Assassin Gamer TH
ดีครับ
วันนี้เราจะมาเล่นอะไรครับ
วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในเกาะร้างนะครับ
เย็ดดู part 1เลยนะครับ วิ่งเลย วิ่งวิ่งอ้าว ใครอยากได้ seed นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ
ก็คนส่วนใหญ่ก็อาจจะรู้แล้วนะครับ
อะไรทำนองนั้นถ้าคนอยู่ในกลุ่มนะครับ จะรู้
อาจจะรู้
เราจะมาตัดไม้เป็นดับแรกเลย
ที่จะฝากด้วยขอโดของหมู่บ้านนะ
เอ้ยทำไมไม่คนงั้นนะ ชอบโดโด้เหรอมั้ง ไอ้กูซินชอบโดโด้
เฮ้ยไม่ใช่นะ
เอ้ยโอ้โหมันกระตุกชิบหายเลย
รู้สึกไม่ได้โดน
เดี๋ยว
โอ้
มาเลยเรา
คนดูเขาเข้าใจผิดกันโอ้โห
เราโดนใช้
ก็โปรโมทเลยครับ Assassin ก็จะ สร้าง channel ก็ช่วยไปติดตามกันด้วยนะ ก็อย่าลืมผมนะ
เดี๋ยวสร้างเช่าเสร็จแล้วจะบอก
9 บาท
เฮ้ยโหแหลกก่อน
แต่ตอนนี้ยังรู้ว่าอยู่มากเลยสัส
ฮ่า ฮ่า เสียง NPC
มันก็ไปเป็น NPC เลย เดี๋ยวก็ไปค้าง
โอ้ เจอแล้วโดของเลย
นี่ล้างแล้วเหรอครับเนี่ย
เออ โอ้ไฟไหม้
สมตาย โอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นได้เลย
เย่ เอ้ยพบได้หมวกเหล็กมาสองอัน
เอ้ยเอามาแบ่งหน่อยสิ
เดี๋ยวนี้
ยึดบ้านได้ไหม เราไม่ต้องสร้างเอง เรายึดบ้านอ้าวนี่
ยึดเลยครับ ค่าย NPC ให้หมด งั้นหมวก ใส่ครับ เดี๋ยวสร้าง
หมวกเหล็กสถานไข่ฮะ เฮ้ย
สถานไข่เหรอ
ดูนั่นดิ
อะไร
ปลาหมึก
ปลาหมึกลอยฟ้า อะไรวะไม่เห็นมีเลย ตาฝาดป่ะ
แสดงว่าเป็นเครื่องผมเลยปลาหมึกลอยฟ้าโอ้ โอ้
มีบุญตา โอ้ยทำไมบ้านไฟไหม้กันวะ
บอกแล้วไฟไหม้ ไม่ได้ทำนะ ไม่ได้ทำนะ
บ้านไฟไหม้ อดเลย
เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อน จะว่าตัดไม้ก็ไม่ใช่ผมว่ามันทุบไม้มากกว่า
เฮ้ยผมว่าจะทำอะไรวะ อ๋อรู้ละ จะทำ pickaxe นี่หว่า นี่ไงมันไส้ ขวางทางฆ่ามันเลย
อ้อ
เราก็จะมาถล่มบ้านนะจะเหลือไว้แค่หลังเดียว
เฮ้ยใจเย็น ทิ้งไว้ให้สงสาร NPC
นี่ไงนี่นี่ นี่ตาย
เป็นไรบอกกูด้วยเด้อ
เนี่ยเอาบ้านที่มันไหม้เนี่ย เฮ้ยมันลามป่าด้วย กดเฮ้ยโอ้โหแหลกมาก ถือซะว่าอุ้ยลาวา ปิดปิดเอ้ยปิดปิดเอ้ยปิดเออ โอ้ยไฟ ผมขอโดแล้วกันมา โอ้ยยุงกัด ก็หน้าฝนนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วย โอ้ยไฟ หน้าฝนแล้วเป็นไข้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วย
โอ้โหไฟไหม้
ขามันเอ้ยมาเดี๋ยวผมช่วยเอา ช่วยไปนรกไงครับตาย
เฮ้ยมันลาม
ตายตายตาย มาผมพาไปนรกกันดีกว่า เอ้ยเอ้ยอะไรวะดรอปได้ไหม มีที่ไหนวะ นี่โคตรล้างเลยเกาะแม่งโคตรล้างเลย ไอ้ชา เงียบปิดครับตั้งใจขุดมาก
การรื้อถอนคือสิ่งสำคัญ
ถือว่าเป็นกันดอก ก็ถ้ามีอะไร อยากจะถามก็
ไปหา
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะ
ตรงนี้น่าจะมีไฟแช็กเนาะ
เอามาทำไม
เผาหมู่บ้าน
โอ้โหแม่งโคตรโหดเหี้ยมเลยเอ็กซ์ซินกู มึงจะโหดเหี้ยมเมาโร่เหรอเนี่ย
เฮ้ยพบ
อะไร
เจอถ้ำ ตรงไหน
เราต้องไปเกาะที่เราเกิดก่อนดิ
ถ้ำตัน เพื่อ
คืนแรกนี่แม่งโหดสัตว์อะดูดิ ยังไม่ถึงคืนแรกเลย ซีที่ใครอยากได้ซีก็จะทิ้งไว้ให้ ซีที่มีหมู่บ้าน NPC
เมื่อกี้ พาร์ททัวร์เซิร์ฟลานบนชนะมาได้โอ้โหปาฏิหาริย์มากเลย
สุดยอด ยกนิ้วให้เลยนิ้วตีนเอาไม่ใช่นิ้วมือ
เฮ้ยพบ
อะไร
เจออีกหมู่บ้าน
จริงอ่ะติดต่อกันเลยเหรอ เฮ้ยเฮีย งั้นเราก็ต้องพังหมู่บ้านนี้ดิ
เดี๋ยวไปโดของหมู่บ้านนู้นก่อน
มันเจอเหรอเอ้ยเจอไว้
เฮ้ยหมู
ให้ไวเลย คิดว่าจะถึงคืนแรกอุ้ยโอ้โห หมู่บ้านนี้สวยว่ะ โหแม่งซีดดีครับ หมู่บ้านสองหมู่บ้าน NPC ติดต่อกัน
เฮ้ยไปโดของ
ทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับเท่ดี
ไฟไหม้อีกแล้ว
เหรอ ดับดิดับได้ป่ะ มาสาธิตการกระโดด โอ้โหโดดไม่ถึง อ้าวจะคืนแรกแล้วไหน นี่ปลอดภัยที่สุดแล้ว โอ้ยติด เฮ้ยเป็นไรเฮ้ยเป็นไร
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยอย่าให้มันไหม้กล่อง เฮ้ยอย่าตายนะเว้ย ลงน้ำดิ ดับไฟดับไฟ เราเป็นหน่วยกู้
เกือบตาย
แม่งข้างล่างมันมีลาวาเลยยังไงวะ มีอะไรบ้างมันคืออะไรวะเนี่ย
โดไปแล้ว
ในเตาไม่มีสิ่งแปลกปลอม คืนแรกครับแป๊บนึงครับ
โดของต่อ
เราจะอยู่ได้หรือเปล่าครับคืนแรก ดีนะมีหมู่บ้าน NPC ไม่งั้นตาย อุ๊ยอุ๊ย skeleton มาแล้ว โอ้ยแม่งโคตรแหลกเลย นั่นน่ะอยู่บ้านคนละหลังก่อน เร็วเร็วเร็ว skeleton มาแล้ว ผมว่า เป็นตายตาย ดีนะหมอทางฟ้า เฮ้ยขุดทำไมวะ อ๋อขุดมาทำเป็นบันไดความคิดดีเลย นี่คือที่อยู่อาศัย บ้านแรกของเรานะครับ เรามาครับนี่ไง เอ้ยอย่าติดทอสให้ด้วยเยโดเอ้ยอ๋อไม่ได้ติดทอสนะ ครับทอสไว้ ครับทอสไว้นะครับ นี่แน่ติด จะได้สว่าง ติดไว้ ติดไว้ครับติดไว้ ไป หมดเลยหมด
เดี๋ยวมาไปโดของซอมบี้โดเนื้อซอมบี้
มีเลยเฮ้ยสดดีครับมา นี่คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ Minecraft PE Survival เกาะร้างแบบ โหดๆครับ
แบบโหดๆนะโหดกันเลยทีเดียว
เฮ้ยหดกันเลยนะครับ เฮ้ยมันโง่มันยิงกันเอง
โหดเลยครับ
รู้สึกว่าในเกมนี้ซอมบี้ ฉลาดสุดแล้ว เอ้ยไม่ใช่ อะไรแล้วนะ
สายโหดเลยอุ้ย skeleton
โอ้ยโดนยิง ยังไม่มีเนื้อกินเลยจะตายอยู่แล้ว
มา
โอ้ยเจอหมูเว้ย
ดิ มา แน่ เออ
ไม่ใช่ว่าตายนะเอ็กซ์เซน
ถอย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  เยอะเกินเยอะเกิน
มา ให้ผมฆ่าจะได้ดี
จะเข้าก็มาทีละตัว
ไอ้หมูเต็มเลย ซีดนี้ดีนะมีหมู่บ้าน NPC ถึง2หลัง2หมู่กันเลยทีเดียวหมู่2หรือเปล่า
ซอมบี้ฉลาด มันไม่ยอมลงมาจากที่สูง
กิปเปอร์เหย่ง ไม่มีเนื้อให้กินเลย กินแม่งเนื้อซอมบี้แทนนะว่า ถ้ามันเกิดอาการแหลกก็ขออภัยด้วยอ้อยอ้อยอ้อย โอ้โหแม่ง ซอมบี้เกิดเยอะเกิน ไม่ผมจะตายแล้ว ผมต้องอยู่ให้รอดในคืนนี้ โอ้ยเกิดอาการแหลก ปล่อย NPC ว่า เราก็จะสวมรอย แล้วก็ปล่อยให้ NPC ตายความคิดดีมาก ไอ้ยี่ทิ้ง จะรอดหรือเปล่าคืนแรก ซอมบี้กัดผีไอ้ซอมบี้กัด NPC มีเนื้อเหรอครับผมขอเนื้อหน่อย ตายเปล่า เนื้อผมขอเนื้อ เนื้อครับเนื้อ
โอ้ยน้องเขียวน้องเขียว อ๋อน้องเขียว โอ้เยอะเกินใจเย็นใจเย็น พบระวัง
มันมาแล้ว
ระวัง ระวังระวัง
วิ่งหนีเร็ว
เปลี่ยนก่อนเถอะ
เอ้ยเราต้องอยู่รอดให้ได้ดิ
เจอน้องเขียวเนี่ย โอ้โอ้ไปไปไป
อุ้ย อยู่ก็มีแต่ชีวิตจะดับอ๋ออยู่ด้วย
เราต้องไม่ตาย
เราต้องอยู่ให้รอด
โอ้เยอะเกินเยอะเกิน ใจเย็น
ปลาไข่สวรรค์
อะไรเนี่ยไม่ใช่ดารานะอย่าตามติดอย่างนี้ดิไม่
เฮ้ยปลาไข่ติดด้วย
รู้ว่าดังแต่ไม่ต้องตามติดอย่างนี้หรอก
เหรอ
เยอะเกินไป โอ้ไม่ก็ โอ้มาคนละวันกันไม่ได้ไง น้องเขียวมาโอ้ยตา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 ย
ทำไมซอมบี้มันเกิดเยอะจังวะ ก็ถ้าอยู่คืนแรกได้ก็จะขอจบพันนะ
โอ้ย
พระอาทิตย์ก็จะขึ้นแล้ว พี่เขียวมา นี่นะ นี่นะ นี่นะเอ้ยผมจะไม่ตาย พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วผมจะไม่ตาย อ้าวตายเลย What the fuck ก็ ตายนะครับ ยังไม่ได้จัดสรรหาเนื้อก็เลย ดับอนาถ
เอ๊ะ ข้าคือผู้รอดชีวิต
นี่ก็คือหมู่บ้านหลังแรกของเราคือบ้าน NPC
เอ๊ะรอดตายแล้วรอดตายแล้ว
แล้วก็ถูกไฟไหม้ โดยเฉียบพลัน ค่อนข้างแหลกแม่งเลย
เย้รอดตายแล้ว
แหลกโคตรโคตร ก็รอดแล้วนะครับชีวิต part แรกก็ เอาชีวิตรอดในเกาะร้างก็ คืนแรกก็รอดไปแล้วว้าว ก็คลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ จบ part แล้ว รอดคืนแรกแล้ว เดี๋ยว part 2จะมาต่อนะครับ คลิปนี้ก็
รำคาญร้องอยู่ได้ว่า
กด ก็ ลืมบอก
อะไรในกอไผ่
เขาเรียกอะไรวะกด Subscribe แล้วก็กด like กดแชร์ มีอะไรก็ comment ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ชีตของ
เอนเดอร์แมนเนี่ยนะ
ก่อนนี้ไว้ให้ ใครอยากเล่นก็ไปดูเอาที่ใต้คลิปนะครับ
นี่มัน
สำหรับวันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ เอาเอ็กซิน
บ๊ายบายครับ
ลา เยโดไปแล้วครับ
นี่กลัวเอนเดอร์แมน